น ไปแล้วครับออกสนามแล้ว โอ้โหสวยงาม นี่
มาแล้วท่านผู้ชมครับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรุ่น8ปีเป็นการพบกันระหว่างทีม บูมป๊อปคอร์น พบกับเสือเฒ่า ทีมป๊อปคอร์นครับมาในสีเสื้ออะคาเดมี่ประจำอะคาเดมี่สีแดงครับกางเกงดำถุงเท้าดำส่วนเสือเฒ่ามาในเสื้อสีฟ้าครับกางเกงลายพรางแล้วก็ถุงเท้าดำ ส่วนเด็กถือธงเราครับมาจากสโมสรอ้อประชิดครับ ในปีนี้ก็สะสมผลงานไป19ประตู เอามาดูกันต่อครับในเกมการแข่งขันรอบชิง8ปีแผนปลาลูกคอกบอลอยู่ตรงไหนต้องไปอยู่นั่นแล้วลูกนี้เอ้าหลุดขึ้นมาเสือเฒ่าเสือเฒ่าโอ้โหออกเราประชิดนะครับนี่ครับแพ้2ทีมนี้มานะครับ เสือแพ้บูมป๊อปคอร์น 7-0 แพ้เสือเฒ่า 12-0 เฮ้ยสุดท้ายมานั่งดูเขาชิงกันครับโอ้ยจะทำตาปิบๆครับดูเขาชิงกันครับ เอาละครับลูกนี้ปูป๊อปคอร์นยิง ไปโดนผู้เล่นผู้สาประตูโอ้ยบ่ยานเลยลูกซีเมนต์เนี่ยนะมันเป็นไปป่าเจ้เลยลูก ผู้ไม่รู้นะครับลูกนี้หลุมอยู่ หลุยมาแล้วเอาละขโมยแล้วลูกบอลหลุดมาหลุดมาลูกนี้ยิงโอ้ยยิงทางหนึ่งเอาแล้วผู้สาประตูโอ้ย อาจารย์ป้อมต้องเบรกเกมครับโอ้โห มึนครับมึนเพราะโดนปลายคางครับดูดีๆครับพี่ป้อมเด็กมึนเลยครับเนี่ย เพราะไปโดนปลายคางนะครับ ไปเอาได้บอลแล้วลูกนี้ว่ายังไงยังอยู่ที่บูม เตะสกัด เสือเฒ่าได้บอลแล้วลูกนี้หลุดไปเมื่อ10 ปีนะครับเตรียมพร้อมไปเลย พิราบขาวกับ SK ชุมแพนะครับในครึ่งหลังเลย5 นาทีเดี๋ยวผมจะเรียกตัวหลักฐานนะครับ แหมจังหวะนี้ครับโอ้หันหน้าไปทางไหนเตะออกไปทางนั้นเลย มาแล้วครับได้ครับ ทางด้านของเสือเฒ่า เสือเฒ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับทีมเต็งเลยนะครับ ทำผลงานมาถึงรอบ4ทีมสุดท้ายได้เช่นเดียวกับบูมป๊อปคอร์น บูมป๊อปคอร์นนี่ชนะจุดโทษนะครับ ที่เอแชมป์ซาน ให้มาใกล้ตรงนี้ยังอยู่ในกรอบเขตโทษของบูมลูกนี้แล้วลูกนี้ผู้สาประตู รับไม่ได้ครับ ออกบอลด้วยเท้าลูกนี้ยังไปติดทางด้านเสือเฒ่าอยู่ตามมาเตะออกเลยนี่ครับตามสูตรอาจารย์วัดบอกหันหน้าไปทางไหนเตะไปทางนั้นลูกใช่ไหม <laughs> โอ้โค้ชแอปครับไม่ใช่โค้ชวัด ยกมาเอาพามาพาไม่ทันพาไม่ทันลูกนี้ยังได้บอลอยู่แม่บอลมันสะดุดนิดนึงครับโดนลุม2คนเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้ไหมยังอยู่ที่บูมบูมบูมลูกนี้แม่ปั๊มบอลแม่ยังเหลือตัวสุดท้ายแย่เข้าไปครั้งหนึ่งครับ เอาหลุดมายิงโอ้ แม่รีบไปหน่อยครับ จังหวะนี้ เกมออกมาสูสีแล้วครับนี่ครับแม่ เปิดบอลด้วยเท้าไม่ถึงเพื่อนแต่เสียเท่าได้แล้วลูกนี้บัง ไปสกัดขึ้นมาก่อน เอาเข้าขวาแล้วยิงก็ติดโอ้ยยังช่วยเพื่อนไม่ได้ ปล่อยออกด้านข้างไป ยังอยู่ที่เสือเฒ่าครับ ได้คิกอิน ภายใน3 วินาที หลุดไปแล้วแล้วตรงนี้ว่ายังไงให้ว่าแล้วโอ้ย นี่ครับโอ้ถึงกับกุมขมับครับโอ้ยนี่ครับเสียดายครับ โอ้ ยังอยู่ที่บูมบูมแม่มาถึงเสือเฒ่ายังช่วยกันได้อยู่ครับลูกนี้แม่กระแทกนึงครับฟาวครับผู้ตัดสินบอกว่ารถจักรยานไปชนรถ6 ล้อครับ โอ้ผู้หน่อยใจเนี่ยวะ เอาละครับจังหวะนี้ฟรีคิกยิงปัดไม่ได้โอ้โหรับติดมือเลย ต้องใช้เท้าออกบอลครับ บุกได้แล้วลูกนี้ลุดเดียวลุดเดียวลุดเดียวยิงนะครับโอ้ โต้กันไปโต้กันมาครับเตะบอลขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับตรงกลางสนามยังดักอยู่ ลูกนี้ผู้ตัดสินได้ไปก่อนครับเพราะว่าได้เปรียบเอ้าแล้วกลับมาให้ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วลูกนี้กระชากยิงเอ้าชนเสา กลับมาทางด้านมุมจ่ายมาตรงกลางไม่ผ่านอย่างนี้เสือเฒ่าเสือเฒ่า ขอโทษก่อนลูกขอโทษก่อน ขอโทษครับขอโทษก่อนลูก โอ้ยเป็นผู้หญิงเนี่ยนะโอ้ย โอ้ย ผู้หญิงนี่เราให้แบกอายุขึ้นไปได้อีก2 ปีนะครับ แม่วันนี้เสือเฒ่ามีดวงแล้วครับชนเสาไป1 ดอกครับลูกฟุตบอล ชนที่ตะลันตัดไปลูกนี้ไม่ยอมไม่ง่ายครับเจ้าไผ่ครับนี่ไกลๆครับ เกมมาถึงช่วงไม่ถึง4 นาทีสุดท้ายครับเอาละครับยัง 0-0 แต่เกมมันสูสีเหลือเกินครับทุกผู้ชมครับแล้วดูไปบูมบูมลูกนี้ล็อกเข้าขวาล็อกเข้าขวาแล้วยิงเข้ามาแล้ว ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับจากการสู้ของ หมายเลข24ครับโอ้โห แม่ลุยไปเองครับ โอ้เสือเฒ่าครับ บูมนี่ เข้าชิงเนี่ยเข้ามาพกดวงมานะครับนี่ชนะจุดโทษ ว่าพกพระอ้อมนะครับจัดนี่ครับโอ้ยเพิ่นวาดขาตั้งแต่พุ่นนะแยกเส้นจะเล่นสีพุ่นนะโอ้ยตั้งท่าได้ครับมาอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ที่บูม ทางด้านของบูมนครขอชาเมาครับนะครับเป็นเทศกาลอาหารนี่
หลอกส่งแต่ว่ายิงเลยก็ได้
ของข้าวของหวานถัดมาก็ข้าวไข่เจียวครับนี่
อยู่หน้าประตูนี่ตูนจะไปเลี้ยงเข้าประตูเลยเหรอ
แล้วก็ร้านสมถวยนะครับเครื่องดื่มเหมือนกัน
ยิงที่มีจังหวะก็ยิงเข้าใจไหมยิงถ้าเกิดไม่ยิงมันไม่ได้ประตูเนี่ย
นะครับเย็นๆชื่นใจ คนบอลอินดี้
เอาดีๆนะใครช่วยบอกเพื่อนลงมาช่วยกันแล้ว
เด็กหิวพวกเราก็พักผ่อนเยอะหน่อยนะครับกินเยอะๆคนละ
นะกล้าเล่นกล้าสกัดนะลูกนะ
เปิดปัดไม่ได้ครั้งหนึ่ง ยังกลับมาที่บูมครับ น่าจะเป็นลูก corner นะครับทีนี้ครับ เอาลูกมาเอาลูกนี้อ้าวโอ้โหบอลมันไปพันแข้งมันขาขาจ้าไปเองลูกนี้ลุยมาแล้วสกัดออกข้างเปิดเข้าไปลูกนี้ ยังอยู่ที่เสือเฒ่าครับ แล้วออกข้างไปเปลี่ยนเป็นคิกอินด้านขวานู่นเลยครับ ลูกนี้แล้วยิงโอ้ เปลี่ยนใหม่ปั๊บอีโกยิงตีเสมอไปแล้วครับหมายเลข9นะครับ ตีเสมอแล้วครับ1-1ครับกลับมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับแม่มาได้ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกด้วย นะครับสำหรับเสือเฒ่า เอาละครับผมควันนำบอลมาตั้งครับกลางสนามครับ ยิงลูกนี้ยังไปติดผู้เล่นของเสือเฒ่าอยู่บอลเปลี่ยนบอลลุมลูกนี้ครับ2-1ป้าโทโอ้โหนี่ครับแม่ผู้หญิงเลี้ยงได้ครับเลี้ยงบอลแล้วก็ สกัดเสียบอลมาได้แต่นี้ได้เอาแล้วลูกนี้ ยังลุกขึ้นมาแล้วยิงเข้าไปเลยโอ้โห จังหวะนี้โอนโกหรือเปล่าครับ ยิงผิดเหลี่ยมครับเข้าประตูตัวเอง หมายเลข31นะครับโอนโกนะครับ เพี้ยนประตูอยู่ฝั่งโน้นทางเขาเนี่ยอย่ายิงฝั่งตัวเองสิเหมือน ครับไม่เป็นไรครับเสือเฒ่าครับโดนนำอีกแล้วครับ ยังเหลืออีกเวลาเยอะครับครึ่ง เวลาในครึ่งหลังก็ยังมีอยู่ ออกมาตรงด้านซ้ายครับไอ้เพื่อนแล้วไม่ผ่านสกัดไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับบูม ให้มาไม่ผ่านครับยกมาลูกนี้แล้วจะลุยไปได้แบก2ครับแล้วหลุดไป3ลูกนี้ว่ายังไง ไม่ยอมสุดยอดใช่ไหม จับไผ่ครับนี่ เดี๋ยวเขาไม่รับไม่ได้ หมดเวลาการในครึ่งเวลาแรกครับทั้งสองทีมเปลี่ยนแดนครับ จะมาให้กำลังใจแล้วก็มาทำพิธีปิดมอบรางวัล เอาเวลาครับโอ้ เอาแล้วครับ ขึ้นนำเป็น3-1ครับนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านประธานเรา มาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึงแล้วท่าน ประสิทธิ์ทองแท่งไทยนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านเป็นประธานในพิธีปิดในวันนี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับทุกคนครับนี่ครับเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับวันนี้ท่านก็ได้ นะครับถึงงบประมาณมาจัดนี่ครับรายการนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านด้วยครับ เสือเฒ่านี่ ถือว่าเป็นรุ่น8ปีทีมเวิร์กนะครับดีครับ ให้มาตรงนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านของ เสือเฒ่าได้ kick in ครับ เปลี่ยนครับแต่ฉลับโดนทางด้านของบูมป๊อปคอร์นออก ให้เสือเฒ่าได้เล่นครับลูกเสือเฒ่าได้เล่นนะครับ ให้ท่านประธานได้ดื่มน้ำก่อนนะครับเย็นๆครับ เหลืออีก2คู่ครับท่านครับอีก2คู่ รุ่น10ปีแล้วก็รุ่น12ปีนะครับ วันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจครับไม่ตกนะครับเราก็กังวลอยู่ว่าถ้าย้ายเข้าไปแข่งในสนามนี่มันอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกนะครับด้านนอกนี่เราเตรียมวิธีการไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละครับยกมาตรงนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านของเสือเฒ่าครับได้ kick in ครับเข้าไปครับ บูมป๊อปคอร์นก็ press ขึ้นบนเลยครับ3ตัวผู้เล่นแล้วทิ้งไว้คนสุดท้ายคนเดียวยังตามไม่ได้จังหวะนี้ว่ายังไง เอายังไม่ออกครับ ลูกนี้นะเตะไปแล้วไปโดนผู้เล่นของเสือเฒ่าออก
เก่งยิงเลยเก่ง ยิงเคาน์เตอร์ไปหน้ากู เคาน์เตอร์ไปหน้ากู
ลูกนี้มาครับ แตะหนี แล้ว อ้าวโอ้ยังช่วยเพื่อนได้ครับเจ้าไผ่ครับแม่ วันนี้เล่นดีจริงครับเจ้าไผ่เนี่ย เก่งครับเก่งกับผู้หญิงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้เจ้าไผ่โอ้ยมัน เตะสกัดขึ้นก่อนครับเอาครับลูกเดียวตายดีได้แล้วลูกนี้ลูกมายิงเตียวเรียบร้อยครับโอ้ เวลาเป็น4-1ครับจากการดูของหมายเลข24 ทางด้านของเสือเฒ่าของชาเมาครับ
เราบอกเพื่อนมันมาช่วยนะนะลูกนะฟินนิ่งดีมากไม่ต้องรอจังหวะเยอะไปเลยไปเลยนะปึ้งปึ้งเลยนะโอเคโอเค
เอาครับเสือเฒ่าหลังจากที่ขอชาเมามานะครับแล้วลงมาเริ่มเล่นในประตูที่4นะครับที่เสียไป ลุยขึ้นมาเลยครับเปิดเกมแต่ต้องได้ไปอีกสักหนึ่งประตูหน่อยครับไม่อยากให้หนีหายไปกว่านี้ไขว้มาตรงนี้ออกข้างไปเองครับเป็น kick in ของบูมป๊อปคอร์นบอลออกทางด้านข้างครับยังเป็นของ บูมครับ kick in เข้าไป
ไปหน้าผู้สาประตูเลย
เอาละครับ เปิดเข้าไปลูกนี้โอ้เสาสองไม่มีใครครับ กลับมาที่เสือเฒ่าครับเปลี่ยนเป็น kick in บ้าง
เย็นขวาขวา ดูบอลดูบอลดักเอาเลย
เอาละครับโอ้โหนี่ขึ้นไปถึงเกมนะครับนำถึง4ประตูนะครับต่อ4-1นะครับขอไป ขึ้นไปถึงเกมแดนบนเลยแล้วลูกนี้เสือเฒ่าต้องแก้ไขครับ จังหวะนี้โดนบีบครับนี่
ใจเย็นใจเย็น
เปิดเข้าไปปัดไม่ได้ครับจังหวะแรกต้องเตะสกัดทิ้งก่อนครับบอลลูกนี้ยังอยู่ที่เสือเฒ่าเสือเฒ่าเอาลูกนี้ยกมาได้และยังเป็นเสือเฒ่าได้ลุยขึ้นมาหลบสองหลบสองหลบสองหลบสามหรือเปล่าหลบสามลูกนี้แม่ลุยขึ้นมาเข้าไปเติมนี่ครับเจ้าไผ่โอ้โหวันนี้ครับวิ่งดีเหลือเกินครับ เป็นลูก corner ครับของทางด้าน เสือเฒ่า เปิดเข้ามาที่ว่าอุ้ยตามสูตรครับแต่ว่า first touch แรกไม่ค่อยดีครับ เอาครับตรงแล้วผู้ตัดสินถึงจะนับนะครับให้มันถูกจุดออกไปทางด้านซ้ายครับ จังหวะนี้ จะลุยเข้าไปลุยเข้าไปเองได้หรือเปล่าอยู่ที่บูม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 แม่จะหลบสองไม่ผ่านครับเสือเฒ่ายังช่วยกันได้ดี เอาละครับมาที่ตรงนี้หลบไปหนึ่งแต่ออกไปทางด้านซ้ายครับแล้วโอ้โหฟาวครับแม่ ขอโทษด้วยครับ เนี่ยโอ้ยเบอร์8แม่ ที่ใส่เอวใส่เอวเลยนะ เอาละครับนำบอลมาตั้งที่จุดเกิดเหตุครับอาจารย์ปุ๊กนี่ วางไว้แล้วครับ เอาละครับ ถ้าได้มาสักประตูหนึ่งสนุกเลยครับเสือเฒ่าครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้ ไม่โดนใครครับออกข้างไปเล่นด้วยผู้รักษาประตู บูมป๊อปคอร์นของชาเมาครับ เอาละครับ